สินแสมาสเตอร์ลิส
สวัสดีนะคะทุกๆท่านพบกับ Master List นะคะซินแสสร้างเมจิกให้ชีวิตมีทางออก วันนี้นะคะเราจะคุยกันถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และหิ้งพระนะคะ ควรวางที่ชั้นสองของบ้านหรือชั้นสูงสุดของบ้านที่มีบริเวณที่ห้องรับแขกนะคะ หรือว่าห้องอเนกประสงค์ทั่วไปเนี่ยจะดีนะคะ และสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือ การตั้งพระไม่ควรที่จะวางหิ้งพระข้างหลังเป็นห้องน้ำอันนี้ไม่ควรอย่างยิ่งเลยจะเกิดเหตุเพศภัยที่ไม่ดี อันที่สองข้างหลังเป็นเตาไฟนะคะ ไม่ดีมากๆเลยจะเกิดความเดือดร้อนนะคะ การตั้งพระเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนปังๆเฮงๆร่ำรวยนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จการตั้งพระให้ถูกทิศในบ้านและที่ทำงานค่ะ